สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Dberich นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีนะ ห้องรวยนะคะแอดก็จะมาแนะนำนะ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจโปรแกรมก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลง ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากดู YouTube ย้อนหลังของแอดด้วยนะคะ มีหลากหลายสูตรมีหลากหลายเทคนิคเลยนะคะ ใครสนใจโปรแกรมหรือว่าสนใจสูตรก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะคะ ก็เล่นพอได้ค่ากาแฟพอได้ค่ากับข้าวในแต่ละวันเนาะ มาลุยกันเลยนะคะ ห้องรวยนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกสี่นะคะ สูตรนี้นะ สูตรนี้ไม่ได้เล่นทั้งวันนะคะ ต้องเช็คดูรอบต่อรอบนะ ถ้าหลุดสองรอบติดก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะคะ ต้องเช็คดูรอบต่อรอบก่อนที่จะนำเล่นนะ ก็ร้อยบนบวกสี่เริ่มเข้ารอบที่สี่สิบแปดนะคะ ช่วงนี้คือยังไม่เข้านะ เริ่มเข้ารอบที่สี่สิบแปดจนถึงรอบที่ห้าสิบสามสูตรเข้าสามรอบติดเราค่อยลงทุนนะคะ รอบที่สี่รอบที่ห้ารอบที่หกเนี่ยคือลงทุนได้เลยสามรอบเราเช็คสูตรก่อนนะคะ ว่าสูตรเข้าไหมนะคะสูตรของแอดเป็นโปรแกรมนะคะ ใครสนใจโปรแกรมก็ทักได้เลยนะ ใช้สบายสะดวกสบายรวดเร็วนะคะ จะเป็นแบบนี้แหละ จะจะดึงผลมาให้เราเลย มีอยู่หลายห้องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลอตโต้ วี ไอ พี มีทุกอย่างเลยนะคะ สะดวกสบาย หวยรัฐบาลก็มี หวยหุ้น หวยมีฮานอย หวยต่างประเทศ มีหมดเลยนะ ก็มาลุยกันเลยนะคะ เริ่มเอารอบที่ สี่สิบเก้า นะคะ รอบที่ สี่สิบเก้า เล่นรูดบนนะคะ รูดบนก็คือกดบน สิบเก้า ประตูนะคะ แล้วก็รูดกดเลขสามตัว แล้วก็ตัดเลขสาม จะได้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ตัวนะคะ ลงทุนตัวละหนึ่งบาท ใช้ทุน ห้าสิบเอ็ด บาท แล้วก็ตัดออกหนึ่งตัวเหลืออยู่ ห้าสิบ บาทนะคะ สูตรนี้เข้ารูดบน สี่ ตัวก็เข้า แต่ว่ารูดบน สี่ ตัวนี่จะทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท เจ็ดสิบหก ตัดเลขสามเหลือ เจ็ดสิบสอง นะคะ ก็ถือว่าทุนสูง เพราะว่ายี่กีจะให้ หนึ่ง บาทเท่ากับ เก้าสิบ นะคะ ถ้าเล่นรูดสามรูดรูดสี่ตัวนี่จะต้นทุนสูง แต่ว่าถ้ารูดสามตัวจะต้นทุนต่ำลงมาหน่อย แอดก็เลยมาแจ้งมาบอกเป็นแนวทางนะคะ รอบที่เอารอบใกล้เคียงกับสมาชิกจะเอาไปลงทุนเนาะ ใกล้เคียงรอบที่ห้าสิบสี่ เอารอบที่ห้าสิบสองก็แล้วกัน ก็จะเอารอบก่อนหน้านั้นคือรอบที่ห้าสิบเอ็ดมาคำนวณร้อยบนนะคะ ร้อยบนก็คือสี่บวกสี่คือค่าคงที่ สี่บวกสี่ได้แปดนะ เพิ่มให้ได้สามตัว ก็จะได้แปด เก้า แล้วก็ศูนย์ไปเล่นกดบนนะคะ กดสิบเก้าประตู ตัดเลขสามด้วยนะ เลขเอาเลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ไปเล่นไปกดนะคะ ก็จะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดตัว ตัดออกหนึ่งตัวเหลือห้าสิบตัวนะคะ ขอให้มีแปด มีเก้า มีศูนย์อยู่บนนะคะ อยู่บน ก็จะได้รอบที่ห้าสิบสองออกศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ได้ศูนย์นะคะ เข้านะ รอบที่ห้าสิบสามเอารอบที่ห้าสิบสองมาคำนวณร้อยบนก็คือศูนย์บวกค่าคงที่คือสี่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะ เพิ่มไม่ได้สามจำนวนมีสี่ มีห้า มีหก เอาสามจำนวนนี้ไปกด บน สิบเก้า ประตูตัดเลขสามจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ตัวตัดออกสุ่มออก หนึ่ง ตัว เหลือ ห้าสิบ ตัวนะคะ รอบที่ ห้าสิบสาม ออก หนึ่ง สี่ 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 แปด สี่ เข้านะคะ ข้อดีของของรูดก็คือถ้าเลขออกเบิ้ลก็คือจะรอดนะ ไม่หลุดนะ เห็นไหมคะ เนี่ยเบิ้ลเลขเบิ้ล แต่เราตัดเลขซ้ำเนาะ เราก็ได้แค่ครั้งเดียวได้ สี่ ตัวเดียวนะคะ ไม่ได้เบิ้ล สี่ สี่ นะคะ เพราะว่าเราตัดเลขซ้ำเนาะ ได้แค่ สี่ ตัวเดียว ก็ทุนแค่ ห้าสิบ บาท คือกำไรกำไรเก้าสิบลบห้าสิบกำไร สี่สิบ บาทเลยนะ เหมือนกับปักเลยนะคะ ต่อไปรอบที่ ห้าสิบสี่ รอบที่ ห้าสิบสาม มาคำนวณร้อยบนก็คือ หนึ่ง บวกค่าคงที่คือ สี่ หนึ่งบวกสี่ได้ ห้า นับเพิ่มให้ได้ สามจำนวนมี ห้า มี หก มี เจ็ด รอบที่ ห้าสิบสี่ เอา สามจำนวนนี้ไปเล่นบนกด สิบเก้า ประตูตัดเลขสาม เอา ห้า เอา หก เอา เจ็ด ไปรูดนะคะ ตัดออก หนึ่ง ตัวเหลืออยู่ ห้าสิบ ตัวนะคะ เราลุ้นรอบที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ใครสนใจโปรแกรมก็ทักแอดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ